ค่านายหน้ากี่เปอร์เซ็นต์ ค่านายหน้าเขาจ่ายกันกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วที่เขาตกลงจ่ายกันนั้นน่ะ เท่านั้นเท่านี้ค่ะ กฎหมายได้กำหนดในเรื่องนี้ไว้ไหม ถ้ากำหนดไว้ กำหนดไว้ว่ายังไง คลิปนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ค่านายหน้ากฎหมายกำหนดให้จ่ายกันที่กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าตามกฎหมายเนี่ย การที่นายหน้าไปทำหน้าที่ของตัวเองจนสำเร็จนะคะ กฎหมายไม่ได้บอกนะคะ ว่าต้องมีการจ่ายค่านายหน้าทุกกรณี จะมีการจ่ายค่านายหน้ากันก็ต่อเมื่อได้มีการตกลงกันระหว่างคนที่แต่งตั้งนายหน้ากับตัวนายหน้าเองนะคะ ว่าถ้านายหน้าไปชี้ช่องสำเร็จนะคะ จะมีการจ่ายค่านายหน้ากัน นายหน้าจะได้รับค่านายหน้านะคะ อันนี้ถึงจะได้ ในทางกลับกันค่ะ ถ้าไปตกลงกันว่าจะไม่มีการจ่ายค่านายหน้านะ แบบนี้ค่ะ นายหน้าก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่านายหน้านะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เองนะคะ นายหน้าก็ต้องทำเพื่อหวังค่านายหน้าได้ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเราก็เลยต้องมาดูกันก่อนนะคะ ว่าการตกลงจ่ายค่านายหน้าเนี่ยมีวิธีไหนบ้าง แล้วเราก็จะได้ไปดูกันต่อไปค่ะว่าค่านายหน้าเนี่ยจะต้องจ่ายกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็มาดูกันเริ่มก่อนว่าการตกลงจ่ายค่านายหน้าเนี่ยมีกี่วิธี แล้วก็มีวิธีตกลงกันยังไง การตกลงเกี่ยวกับค่านายหน้าจะมีสองวิธีค่ะ หนึ่งนะคะ คือการตกลงกันชัดเจนถึงค่านายหน้า คือว่านายหน้าเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับค่านายหน้านะคะ หากว่าทำการชี้ช่องสำเร็จนะคะ คนที่แต่งตั้งนายหน้ากับคนนอกนะคะ เขาได้ทำสัญญากันสำเร็จเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่ง กับวิธีที่สองนะคะ เป็นการตกลงกันโดยปริยาย คือว่าจะมีการให้ค่านายหน้ากันค่ะ ก็คือตอนที่ตกลงแต่งตั้งนายหน้ากันนะคะ ไม่ได้มีการตกลงกันชัดเจนว่าจะมีค่านายหน้านะ แต่ว่ากฎหมายสันนิษฐานนะคะ ว่านายหน้าเนี่ยทำไปเพื่อต้องการค่านายหน้าแน่เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้กฎหมายก็เลยทำให้นายหน้านะคะมีสิทธิ์ได้รับค่านายหน้าเหมือนกัน แต่ตรงนี้นะคะ กฎหมายก็แค่สันนิษฐานเท่านั้น เพราะฉะนั้นคู่สัญญานะคะอาจจะพิสูจน์ให้เป็นอย่างอื่นได้ อันนี้คือเป็นกรณีที่ว่าตกลงว่ามีค่านายหน้านะคะ แต่นอกจากตกลงกันว่ามีค่านายหน้าแล้ว ต้องมาดูต่อค่ะว่าแล้วเขาได้ตกลงกันไหมว่าจำนวนค่านายหน้านั้นน่ะเท่าไหร่ ในกรณีที่ตกลงกันเรียบร้อยนะคะ ว่าจำนวนค่านายหน้านั้นน่ะจะเป็นเท่าไหร่ อันนั้นก็คือกฎหมายให้ถือตามนั้นได้เลยค่ะ กฎหมายไม่ได้บอกด้วยซ้ำนะคะ ว่าต้องตกลงกันเป็นจำนวนแน่นอน หรือว่าต้องเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าอะไรก็ตาม คือเท่ากับว่าสามารถตกลงกันเป็นจำนวนแน่นอนได้เลย หรือว่าจะเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ค่ะ การที่ตกลงกัน สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมเนียมที่นิยมทำกันนะคะ ก็เลยจะใช้หลักเกณฑ์กันนั้น แล้วถ้าไม่ได้ตกลงกันเรื่องจะจ่ายกันเท่าไหร่เลยล่ะ กรณีที่ไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อนนะคะ ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ อันนี้กฎหมายบอกว่าให้ถือตามธรรมเนียมที่เคยให้ในกิจการนั้น อันนี้ก็รวมถึงกรณีที่ไม่รู้ว่าตกลงกันไว้เท่าไหร่ด้วยนะคะ คือรู้ว่าตกลงกันว่าจะให้ค่านายหน้า แต่ไม่ได้รู้ว่าตกลงกันเท่าไหร่พิสูจน์ไม่ได้ ก็คือต่างฝ่ายต่างบอกว่ามีการตกลงเรื่องจำนวนค่านายหน้าไว้แต่ไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็ไม่มีฝ่ายไหนพิสูจน์ได้ชัดไม่พิสูจน์ไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าตกลงกันเท่าไหร่ แบบนี้กฎหมายก็ให้ถือตามเอาตามอัตราธรรมเนียมเหมือนกันนะคะคำว่าอัตราธรรมเนียมเนี่ยจะมีความหมายสามอย่างนะคะที่จำง่ายๆก็คือว่าคือหนึ่งคนที่แต่งตั้งนายหน้ากับนายหน้าเขาอ่ะเขาเคยเป็นนายหน้ากันมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ครั้งก่อนๆนะคะมีการตกลงเรื่องค่านายหน้ากันไว้ เช่น ครั้งก่อนเนี่ยเคยให้ค่านายหน้ากันไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้นะคะในครั้งเนี้ยแม้ว่าจะไม่ได้คุยกันเรื่องนายหน้ากันไว้กฎหมายก็ถือเอาตามครั้งก่อนที่เขาเคยตกลงกันนะคะก็คือถ้าตามตัวอย่างนี้ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนแบบที่สองคนที่แต่งตั้งนายหน้านะคะกับนายหน้าเนี่ยเขาไม่เคยเป็นทำเป็นนายหน้ากันแบบนี้มาก่อน แล้วก็ไม่ได้ตกลงกันด้วยว่าจะให้ค่านายหน้าเท่าไหร่ อันนี้นะคะกฎหมายบอกว่าต้องไปดูอัตราธรรมเนียมค่านายหน้าในพื้นที่นั้นเขาให้กันเท่าไหร่ค่ะก็ถือเอาตามนั้น เช่นในพื้นที่นั้นนะคะเขาจ่ายกันที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าพื้นที่อื่นนะเขาจะคิด สามเปอร์เซ็นต์ แต่แบบนี้เคสนี้นะคะค่านายหน้าในกรณีนี้ก็ต้องถือกันที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามพื้นที่นั้นๆค่ะ แบบที่สามนะคะถ้าปรากฏว่าไม่สามารถรู้ได้อีกว่าค่าธรรมเนียมในพื้นที่นั้นเท่าไหร่ อันนี้กฎหมายค่ะให้เป็นอำนาจดุลพินิจของศาลเลยค่ะว่าแล้วศาลก็จะเป็นคนกำหนดค่ะว่าจะกำหนดตามจำนวนที่ศาลเห็นว่าเหมาะสมสมควรนะคะ แล้วถ้าถามว่าค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอะไร เป็นของราคาที่เสนอขายในตอนแรกที่คนเป็นราคาที่คนขายเนี่ยเสนอไว้ตอนแรก ซึ่งอาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าราคาที่ขายก็ได้นะคะตรงนี้ หรือว่าจะใช้ราคาที่ขายได้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ต้องดูนะคะว่าคนที่แต่งตั้งนายหน้ากับนายหน้าน่ะเขาได้ตกลงคำนวณจากอะไร กฎหมายให้สามารถตกลงกันเองได้นะคะ ถ้าตกลงกันไว้ว่ายังไงก็เอาตามนั้นเลยถ้าแต่ว่าถ้าพิสูจน์ไม่ได้นะคะว่าว่าตกลงกันไว้แบบไหนแล้วตรงแบบเนี้ยศาลมักจะให้ตามราคาที่ขายได้ค่ะ ไม่ใช่ราคาที่เสนอขายในตอนแรก เพราะอันนี้ก็จะถือตามธรรมเนียมที่เขาอ้างอิงจากราคาที่ขายได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้ลึกรู้จริงในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนายหน้า รวมถึงความรู้เกี่ยวกับกฎหมายซื้อขายอสังหาริมทรัพย์จากนักกฎหมายตัวจริง มาติดตามรายละเอียดได้ในคอร์สออนไลน์ กฎหมายซื้อขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของ LIBOTHAI Academy กันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ